สวัสดีครับ P.C.Y.CarAccessories ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ จอ Android พร้อมกล้อง 360 องศานะครับ ยี่ห้อ Alpha Coustic Ram 4 ROM 64 นะครับ พร้อมจอเพดานขนาด 13.3 นิ้ว และฝาท้ายไฟฟ้าครับผม เบื้องต้นนะครับ เราติดตั้งใน Xpander นะครับ คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือบันไดข้างนะครับผม ตัวนี้จะเป็น เบ้ามือจับแบบ 8 ชิ้นนะครับ ด้านในนะครับผมก็จะเป็นจอ Alpha นะครับ ความชัดชัดมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ สามารถ ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ รองรับ Apple CarPlay นี่นะครับ ถ้าใส่ซิมนะครับ USB 3 จุดนะครับ จุดแรกสำหรับ Apple CarPlay นะครับ อีก 2 จุดสำหรับใส่ MP3 MP4 นะครับ หรือว่าจะบันทึกภาพรอบคันของ กล้องรอบคันก็ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับมีระบบ DSP นะครับ แล้วก็ เป็น 3D นะครับทำ 2D 3D ได้หมดเลยนะครับผม ในนี้กล้องหน้านะครับ ด้านหลังครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ สามารถมองเห็นได้หมดนะครับ ตัวนี้สามารถอัด บันทึกกล้องรอบคันได้เลยนะครับ พร้อมกับ USB แบบ fast charge นะครับ แล้วก็มีตัววัดโวลต์ในตัวนะครับ คันนี้ติดตั้งเป็นฝาท้ายด้วยนะครับผม เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นแบบกล่องทองนะครับ ตัวนี้โช้คใหญ่รับประกัน 2 ปีนะครับผม รับประกันกันยาวๆไปเลย คันนี้พิเศษเลยครับ ติดตั้งตัวเป็นไฟด้านหลังด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างด้านหลังนะครับ ก็เห็นชัดๆตอนคืนกันเลยนะฮะ อันนี้คือตัวกล่องของตัวอัลฟานะครับ ด้านในที่เราที่เห็นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอ Alpha Coustic นะครับ 13.3 นะครับผมสามารถเปิดไฟขาว ไฟสีฟ้า LED สีฟ้าสวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็จะสะท้อนภาพจากด้านหน้าเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจ P.C.Y.CarAccessories นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับ 097-350-3024 นะฮะ หรือ 095-428-2609 ท่านหรือท่านใดที่ต้องการจะทักเข้ามาสอบถามนะครับ ในเพจก็ กดข้อความได้เลยนะครับ หรือลิงก์ไลน์ Official ของเราก็มีไว้ในโพสต์เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ